เอาไว้ให้แล้ว น้องผู้หญิงคนนั้น
กลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ
ครับ
ลุกขึ้นมาเลยค่ะ
อืม
<laughs> อย่านั่งดูทีวีเฉยๆนะคะลุกขึ้นมาฝึกพร้อมๆกัน
ครับ
ค่ะ
เพิ่งเห็นว่าอาจารย์เนี่ยมีเป็นจดหมายนะฮะ
จดหมาย
ครับ
สำหรับสำหรับคนที่เคยเอาหนังสือเนี่ยไปฝึกแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ส่งจดหมายกลับมาให้อาจารย์
ครับ
ใช่
นะฮะของพี่หมาย
ครับ
อันนี้หลายหลายท่านเลยนะคะที่ก๊อปปี้มาเนี่ย
ดูสิฮะ ครับ
เป็นตัวอย่าง
คนหนึ่งลดความอ้วน
อืม
เป็น
เป็น
ครับ
ตัวอย่างจริงๆแล้วมาก
ตัวอย่าง
มากกว่านี้
ไซนัสภูมิแพ้เต็มไปหมดเลยนะคะเอา
ครับ
ครับ
เรื่องไม่ได้ฝึกแบบว่ากับอาจารย์นะคะอ่านจากหนังสือแล้วก็
ใช่ไม่
อ่
ฝึกคือตั้ง
เคย
าใช่
ใจจริง
ไม่เคยเจอ
บางคนเนี่ยก็ฝึก
ครับ
กันเลย
ไม่เคยเจอกันเลยนะคะแต่ว่าส่งจดหมายมาขอบคุณอาจารย์นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่อ่านแล้วอุ้ยทึ่งเลยอ่ะ
ครับ อืมเอาน้องคนแรกเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้น
ปีหนึ่งหมดอ่าไม่หมดนะขออภัยน้ำหนักหายไปสามสิบหก
ปีหนึ่งลดไปสามสิบหกกิโลเนี่ยดูสิจากอ้วนตุ๊บเนี่ยเหลือแค่เนี้ย
ด้วยการฝึก ครับ
นะคะ
ครับใช่
ฮะ
อ่ะเยี่ยมเลยอ่ะน้องคนนี้คือตั้งใจจริงมันคุณผู้ชมคะ
ใช่ ใช่
ครับ
เราเห็นตัวอย่างของผู้ที่ทำสำเร็จมาแล้วนะคะภูมิแพ้ไซนัสอะไรต่างๆเนี่ยเขาหายได้เราก็ต้องหายได้นะคะถ้าคุณผู้ชมตั้งใจจริงอ้าววันนี้มา
อืม
sample ตัวอย่างกันนะคะหรือถ้าหากคุณผู้ชมมีข้อข้องใจสงสัยอยากจะเรียนถามอาจารย์ตรงนี้โทรสดเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์สอง
ครับ ครับ
สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หกนะคะน้องเนพี่น้อยรับโทรศัพท์อยู่เลยค่ะ
ครับ และอย่างที่บอกไว้นะครับว่าสิบสายแรกที่โทรเข้ามานะครับเราจะมีหนังสือเนี่ยฮะสองเล่มเลยของอาจารย์ส่งกลับไปให้ถึงบ้านเลยนะครับครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่ามีหลายสายเลยบอกว่าต้องการหนังสือเพิ่มเดี๋ยวเรามาให้ข้อมูลตอนท้ายนะคะว่าเราจะหาหนังสือนี้ได้
อ่า ครับ
ครับ
อย่างไรอ้าวอาจารย์ขาเราลองฝึกกันก่อนเริ่มต้น
ครับ ครับแล้วผมจะสอน
ครับ ขอโทษครับครับ
สอนเอ่อ ว่าคนที่ ต้องการให้สุขภาพดีไม่ไม่ไม่เสี่ยงต่อการเส้นเลือดแตกหรืออะไรเนี่ยนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันต้องเริ่มตั้งแต่ตื่นนอน
ค่ะ
อืม
คนแก่หรือคนอ้วนเนี่ยนะมันเส้นเลือด มันจะตีบจะตันจะอะไรเนี่ยเลือดขึ้นสมองช้าเนี่ยมันจะหน้ามืดล้ม
ค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ข้างเตียง
ค่ะ
เพื่อนผมล้มตุ้มไปเส้นเลือดแตกอีกเจ็ดวันมาก็ไปเผาศพได้
โอ้
นะฮะ ดังนั้นวิธีทำไงก็ให้บริหารคอและบริหารคอนี่ คือสิ่งที่ทำให้ผมหายจาก
บริหารคอเนี่ยนะคะ
หายจาก หายจากอัมพฤกษ์
ค่ะเส้นประสาทมันเยอะ
ครับ
ค่ะ
มากตรงนี้
เดี๋ยวผมจะสอนท่านทุกคนในห้องนี้ก็รู้สึกว่าพุงใหญ่ๆกันหลายคนนะ
อ้าวพวกเราลุกขึ้นมาเลยทีมงานเรา
เพราะไม่ค่อยได้พักผ่อน พอเรานอนไม่พอตื่นเช้ามาอาจจะหน้ามืดล้มข้างเตียงเพราะฉะนั้นพอตื่นเช้ามาเนี่ย
อ่า ครับ
ให้นั่งขอบเตียงหรือนั่งขัดสมาธิกับพื้นที่นอนอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งลุกขึ้นมา
ฮะ
ลุก
อ่าอย่าเพิ่งลุก
แล้วก็ให้เอามือประสานกันอย่างนี้นะฮะมือสานกัน สานนิ้วมือเข้าหากันแล้วมาวางไว้เหนือหน้าผาก
อ่าคุณผู้ชมทำค่ะ
แล้ว ดึง ดึงหน้าผากไปข้างหลังนะฮะท่านอย่าท่านอย่าหงายหลังไปด้วยดึงแล้วเราออกแรงที่ก้านคอต้านเอาไว้นิ่ง
ครับ
อ๋อ
ไว้นะ นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็คลายออก
อ่า
ดึงอย่างเงี้ยห้าครั้งนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาดึงท้ายทอย ดึงท้ายทอยอีกห้าครั้ง
ครับ
หายใจเข้าดึงแล้วออกแรงที่คอต้านเอาไว้ให้คอต้องตั้งตรงนะห้า
โอเค
อืม
ครั้ง
มันเหมือนเราออกกำลังกายแขนเลย
แล้วก็มาเอามือมาวางไว้เหนือใบหูเนี่ยนะฮะมือนี่ทับนะ
ครับ
ผลักหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะห้าครั้ง
อืม ฮะ
แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าครั้งมันเป็นการปั๊มเลือดขึ้นสมอง
คือแบบว่าต้านกันระหว่างระหว่างศีรษะกับมือเรา
สมองได้เลือดขึ้นไป แล้ว แขนขามีกำลังอัมพฤกษ์ก็ค่อยๆหาย
ครับ
และจะหายง่วง
อืม
ผมเป็นห่วงคนขับรถที่นี่เดี๋ยวต้องไปส่งผมตอนค่ำ
อืม
<laughs> ผมก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวไปอยู่ข้างนอกเนี่ยนะ
ครับ
ให้ดูด้วยนะแล้วฝึกเอาไว้ด้วยเวลาขับรถทางไกล
อ่า
ไปทำรายการไปอะไรจะได้ปลอดภัยนะไม่พา
ฝึกท่าแบบนี้
อืม
ทีมงานตก
เหรอคะ
ไม่พาทีมงานตกข้าง
อ่ะคุณผู้ชม
ครับ
ถนนนะ
จำได้ใช่ไหมคะผลักศีรษะ
ไม่ยากนะตอนเช้ารีบทำเลย
ข้างหน้าข้างหลัง
วันละครั้ง
ข้าง
แล้วจะสมองไม่ฝ่อด้วย
ๆอ่า
ป้องกันสมองฝ่อ
อืม
ง่ายเลยนี่นี่คือตั้งแต่ตื่นขึ้นมา
เท่านี้เอง
ครับ
ขอเวลาสักห้า
ครับ
ทีนี้ก็จะสอนวิธีหายใจ
นาที อ่าวิธีหายใจนี่
ครับ
การหายใจมีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับ
สำคัญ
ซึ่งซึ่งผมจะสอนเดี๋ยวนี้นะครับมี
ค่ะ
ครับ
เวลา สักสี่ห้านาทีก็จะสอน
คุณผู้ชมทำตาม
ค่ะ
แล้วกันนะ
พร้อมกันเลยนะฮะครับ
ค่ะพร้อมกันเลย
ยืนเท้าห่างกันเล็กน้อยมือ กำหมัดนะฮะแล้วหายใจเข้า ให้หายใจทางจมูก ยาวลึกไปจนรู้สึกเต็มปอดแล้วให้กลั้นหายใจกลั้นหายใจแล้วยกไหล่ยืดขึ้นอย่างนี้นะหายใจเข้า เต็มมาแล้วกลั้นหายใจ ยกไหล่ยืดขึ้น
ออกทางปาก
ออกทางปากนะฮะ นี่คือขั้นที่หนึ่ง
นี่เลย
ขั้นที่สอง หายใจเข้าเต็มแล้วยกไหล่ขึ้นเนี่ยท่านที่จะเพิ่งปล่อยออกงุ้มหัวไหล่ งุ้มหัวไหล่ก้มหน้าเบ่งพุงให้ลมมาอยู่ตรงนี้นะครับอย่างนี้นะฮะ
ครับ ครับ
อ่า เนี่ยปล่อยไปแล้วแล้วก็เงยหน้ากลับขึ้นมาหายใจเข้าน้อยๆเบาๆ ขั้นที่สี่ งอตัวเขมวท้องด้วยนะ งอตัวเขมวท้อง จะขั้นที่หนึ่งใหม่หายใจเต็มที่ เงยหน้าหายใจน้อยๆไม่มากช้าๆ งอตัวเขมวท้อง การงอตัวเขมวท้องเนี่ย มันเป็นการบีบให้ ให้ลมคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันเป็นลมเน่าลมเสียแล้วเนี่ย ถูกบีบให้ออกไปให้มากที่สุดเพื่อให้ปอดเรา
ค่ะ
ว่างพอหายใจรอบต่อไปออกซิเจนจะได้เข้าไปมากหลักการสำคัญของ ของวิทยาศาสตร์การหายใจคือ เอาออกซิเจน เข้าปอดให้มากที่สุดเพราะออกซิเจนจะไปฟอกเลือดดำให้กลับเป็นเลือดแดง
ครับ
ค่ะ
เลือดแดงคือพลังชีวิต มนุษย์หรือสัตว์จะแข็งแรงได้เพราะมีเกล็ดเลือดแดงอยู่ในร่างกายมาก
ค่ะ
ครับ
นะ คนเรามักจะหายใจไม่ได้ออกซิเจนมาก หน้าซีด คนทำงานดึกจัดรายการไม่พักผ่อน
อืม ครับ
นะหน้าซีดไปหมดเลย
อาจารย์คะหนูลืมทำอีกรอบได้ไหมคะ
เอ้นี่ผมไม่ได้ว่าใครนะ
<laughs>
นะก็ให้หายใจแล้วจะหน้าตาแจ่มใสมีสีเลือด
เอาใหม่ค่ะ กำมือ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านลืม
อ่า ดูดูหน้าผมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่สีทานะผมหน้าผมก็แดงอยู่แล้วเพราะว่าผมฟอกเลือดด้วยออกซิเจนที่ผมหายใจนะ
อืมขออีกสักครั้งครับอาจารย์ครับครับ
อ่าทบทวนอีกครั้งนะหายใจเข้า หายใจเข้าช้าๆไม่ใช่ไม่ใช่แรงนะช้าๆเบาๆ จนกระทั่งตัวตรง แล้วนี่หายใจออกยาวงอตัวเขมวท้อง การงอตัวเขมวท้องเนี่ย นอกจากจะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ถูกบีบออกไป ยังทำให้คนที่มีผนังหน้าท้องหนาหรือพุง
ครับ
ค่ะ
ไขมันมันจะถูกนวดเพราะเรางอตัวมันก็บีบบีบ
ครับ
อ
พุงก็จะฟุบแฟบไปได้นะ
ื ม อืม
จะเป็นลมเหมือนกันนะผมรู้สึกเหมือนกันนะ
อ่า ทีนี้กรณีของผู้ที่เพราะกั้นหายใจนานไป
ครับ เอาละฮะ
อย่ากลั้นนานกลั้นนานแล้วหน้ามืด
อ๋อถ้ากั้นนานนี้ เขาปุ๊บปั๊บนี่โป๊ะไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช่ ใหม่ๆก็ให้ให้คำนึงถึงสภาพแห่งร่างกาย
อ๋อครับ
เพราะเราไม่ได้ฝึกมานานนะ
ท่าที่หนึ่ง
ครับ
ทีนี้หายใจอย่างนี้จะช่วยได้ออกซิเจนฟอกเลือดให้ได้
ทำเยอะไหมคะ
อื
มาก
ค่ะ
ม
ทำกี่
เกล็ดเลือดแดงเราก็เพิ่มขึ้นไม่ต้องไปซื้อยาเพิ่มเกล็ดเลือด
ทำกี่ครั้งคะ
อืมทำเท่าที่จะมีเวลา
เราทำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะ
อืม
ไม่เกินไม่เกินสิบนาทีก็พอแล้ว
อ๋อสิบนาทีประมาณนั้นค่ะ
นะ แต่ว่าถ้ามีเวลามากกว่านี้ก็ทำได้ ทีนี้ผมจะสอนวิธีฝึกหายใจเพื่อรักษาโรคภูมิแพ้หอบหืดนอนกรน
ครับ โอ้โห
นะ อ่า
โอ้เมื่อกี้นี้ฝึกหายใจเฉยๆตอนนี้
ก็
ครับ
ต้องเริ่มต้นด้วยการหายใจออกแรงๆเขาเรียกว่าชำระปอดให้สะอาด
แก้แล้วแก้แล้ว อ๋อ
ปอดปอดเรามีฝุ่นละออง
ครับ
มีความชื้นมีสิ่งสกปรกในอากาศเข้าไปอยู่เยอะ
ค่ะ
นะ เเราจะเอาออกเนี่ยมันออกยากมากเพราะมันเข้าไปจับอยู่ข้างในแล้วยิ่งควันบุหรี่อย่างเงี้ยยิ่งจับแต่วิธีอย่างเงี้ยจะทำให้
ฮะ
มันขับเอาออกไปได้โดยการหายใจออกแรงๆนะ
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวผมจะสอนให้ขั้นที่หนึ่งเนี่ยนะหายใจเข้าเหมือนเหมือนที่สอนเลยนะอย่างนี้
ค่ะ
พอขึ้นมาจนเต็มแล้วเนี่ยตอนงุ้มหัวไหล่ ตอนงุ้มหัวไหล่ไปให้ทำ ปากเล็กๆแหลมๆเหมือนหนึ่งจะผิวปากแล้วกักลมเอาไว้ที่พุง นะ กั้นหายใจนี่ปาก แล้วนับไปหนึ่งสองสาม
ปวดเลย
ให้
มันออก
ให้ยุบพุง
การไม่ไหวแล้ว
ให้ ยุบพุงเหมือนกับเราเนี่ยเข้าตบตบลม
อ่าฮะ เหมือนหมาเห่าไงใช่ไหมฮู้
อ่าลุกอ่าใช่แล้วก็เป่าลมออก
อย่างงี้ใช่ไหมอ่า อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ปาก
คือ
อ่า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 
ปากที่เปิดลมกับเนี่ยมันพร้อมกันเสียงลมกระแทก
ครับ
โอเค
แรงนะท่านกันนะ
สูดเข้าไปทำปากจูๆ
อ่า
ดูนะท่านกันนะ
ไว้แล้ว ใหญ่ที่พุงนะคะแล้วเหมือนตบพุง
โอ้ย
อาจารย์
อย่างนี้เลยเหรอฮะ
อย่างนี้เลยเหรอคะ
อ่าแล้วสิ่งสกปรกจะออกจากปอดแล้วใครที่เคยมีเสมหะ
เอา
มีอะไรนี่จะหายหมดเลยนะ
เอาอีกทีค่ะอาจารย์
ผมว่าไม่ใช่เพียงแค่ ไม่ใช่เพียงแค่ไอ้สิ่งไม่ดีจากปอดออกไปคนข้างบ้านก็จะออกด้วยนะฮะอาจารย์
เออแน่นอน
นี่หมูหมา
ตะโกนขนาดนี้
แน่นอนเราต้องไปฝึกในห้องนอน
กาไก่ที่เลี้ยงไว้เนี่ย จะเพิดไปเกลี้ยงเลย
นะ ไปฝึกในห้องนอน
อ่ะคุณผู้ชมคะ
โอเค
นะ
อันนี้นะ
มา
จะทำให้ดูอีกทีหนึ่งไหน
โรคหอบหืด หอบหืดนอนกรนนะคะ
ครับ ครับ
เอาค่ะอาจารย์
มา
ทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
อีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
นะ หลักการสำคัญคือตอนทำปากพร้อมกับที่ที่กักลมนะ
โอ้
โอ้
ผมไม่ได้ใช้เสียงนะครับถ้าเสียงแล้วผมจะต้องเจ็บคอ
ครับ อ๋อไม่ได้ใช้เสียงฮะครับ
อ๋อเหรอคะแล้วมันออกมาจากไหนคะ
อันนี้คือลม ลมจากที่พุงยุบไปเนี่ยลมอันนี้มันจะอัดปากเราต้องพร้อม
ครับ ครับ
เปิดทันทีที่ลมกระแทกแล้วมันไม่มีทางไปมันต้องออกมาที่ปาก
อ๋อคุณผู้ชม
แล้วเสียงลมมากระทบกับไรฟัน
ฮะ
ออกไป
อ๋อ
ฮะ
เดี๋ยวมันต้อง
คือถ้าท่านใช้กล่องเสียงตะโกนนะ
ค่ะ
ครับมันไม่ใช่
ไม่กี่ทีก็จะเจ็บคอ
อ่า
เออหนูใช้กล่องเสียงตะโกน
งั้น ไม่ได้เพราะว่าผมบรรยายในบางแห่งเช่นไป
ครับ
บางจังหวัดเนี่ยผมบรรยายเช้าบ่ายหกชั่วโมงหกชั่วโมง
โอ้โห
ไม่งั้นเราทำไม่ได้หรอกครับ
ครับ
หกชั่วโมงบางที
อืม งั้นเสียงที่เปล่งออกมาเนี่ย
บางทีบรรยายสี่วันติดต่อกันวันละหกชั่วโมงชั่วโมง
ค่ะคุณผู้ชมเสียงที่เปล่งออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเรา
อืม
ลม
ตะโกนนะคะ
อ่
ลม
คือคุณผู้ชมพยายามอัดลมออกจากปากให้มันแบบ
า
ครับ
ออกมา
อ่
ครับ
อ่านะคะ
าโอเค
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญอย่าทำให้ผิดเอามี
ครับ
ครับ
สายเลยค่ะคุยก่อนที่เราจะเข้าเบรกโฆษณาสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณคุณพินิจหรือเปล่าคะ
คุณพี่ อ่าคุณพินิจครับ
ครับครับ
ค่ะคุณพินิจ
ครับ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับพอดีสนใจที่ว่า นอนกรนนะครับที่พอดีตอนดูท่าเนี่ยพอดีดูไม่ทันนะครับพอดีมันไป
อ่า
ค่ะ
โชว์ที่พิธีกรนะครับขอขอดูอีกรอบครับ
ครับ ครับ
ดูตรงอาจารย์นะครับ
ครับ
โอเคค่ะ
เสียงไม่ชัดให้ปิดทีวีด้วยนะครับดูแต่ภาพ
อ่า ดู
ปิดแล้วครับ
โอ
โอเค
อ่า
เค
ขอบคุณค่ะคือคุณพินิจอยากให้อาจารย์สอนเรื่องการที่จะทำยังไงไม่ให้นอนกรนใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวจะสอนต่อ
กายบริหาร เอาอีกอีกรอบนึงนะคะทำพร้อมๆกันไปเลย
ครับผมเอาเอาโชว์โชว์ตรงอาจารย์อย่างเดียวชัดๆเลยครับ
ฮะ
บอกว่าขอโฟกัสเนี่ยที่อาจารย์เนี่ยเน้นอาจารย์คนเดียว
โอเค อย่ามาถ่ายพิธีกร
ไม่เลย
ไม่เขาไม่สนใจคนแก่ง่ายผมเจ็ดสิบสองแล้วนี่หนุ่มสาวสิ
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้จะมีช่วงเปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับตอนที่อัดออกจากท้องท้องเปลี่ยนนะครับ
โอเค
ได้ค่ะ
นะครับนอนกรนครับอาจารย์ครับ
อ่าคุณพินิจตั้งใจฟังเอ้ยตั้งใจดูเลยค่ะ
อ่าหายใจสี่ขั้นตอนนะ
อาจารย์ ค่ะ
ผมว่าหายใจผมจะทำเร็วนะเพราะสอนหายใจไปแล้วนะ
อ่ะ
แล้วก็เงยหน้าหายใจน้อยๆเนี่ยสามครั้งนะสามรอบแล้วก็กางแขน กางแขนไปเนี่ยนะช้าๆให้นับไปใน สามสิบวินาที นะฮะ มาจนทั้งมือขนานเพดานกับพื้นแล้วให้ยืดอกหายใจสามครั้ง แล้วก็หมุนมือ มือที่หมุนเนี่ยให้นับไปช้าๆให้ได้สามสิบนะเราไม่มีเวลาก็ทำให้ดูเฉยๆนะพอสามสิบแล้วก็ยืดอกหายใจอีกสามครั้ง แล้วก็หลบมือขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
อีกสามสิบวิ
สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะใหม่ๆแค่นี้ก็แค่นี้แล้วก็ยืดตัวขึ้นหายใจอีกสามครั้ง แล้วก็เกร็งฝ่ามือขนานกันลงมา จนมือลงมา อยู่ตรงใบหน้านะครับ สำหรับผู้ที่แข้งขาดี นั่งยองๆได้ก็นั่งยองๆถ้าคนแก่แข้งขาไม่ดีก็นั่งไปที่เก้าอี้นะ อย่านั่งยองๆนะนั่งเก้าอี้ นี่คนที่แข้งขาดีก็ย่อเข่านั่งลงไป ศอกวางบนท่อนขา เบ่งลมหายใจสามครั้ง เหมือนกับเบ่งอุจจาระแต่จะพุท แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้น นะ ตอนขึ้นมาช้าๆเนี่ยจะเหนื่อยกว่าขึ้นเร็ว
โอ้ใช่ใช่ค่ะ
เพราะเราต้องแบกน้ำหนักตัวเราเองต่อสู้กับ gravity งั้นต้องหายใจให้หายเหนื่อยก่อนเพราะท่าที่จะ ฝึกให้หายกรนเนี่ยต้องใช้พลังมากเลยนะ
อืมค่ะ
ไม่งั้นท่านก็ต้องไปผ่าตัดแก้กรนเท่านั้นเอง
อืม
มีคนไปผ่าแล้วก็ไม่หาย
งั้นถ้าไม่อยากถูกผ่าตัดก็ต้องมานะ ฝึกตรงนี้ให้หนักเลยนะ หายใจยาวให้หายเหนื่อยก่อนนะ
เข้าทางจมูกออกทางปาก
พอหายเหนื่อยแล้ว ให้ตั้งสติ
ค่ะ
ปิดปาก เฉพาะท่านี้นะหายใจทางจมูกเท่านั้นเอง แรงๆเร็วๆกระชั้น แล้วก็ขยายฝ่ามือออก โดยสมมุติในใจว่ามีสปริงดันฝ่ามือออก
อืม
แต่ยังมีสปริงอีกชุดหนึ่งไม่ให้ออก กดไว้ต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้เนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างเงี้ยท่าทางน่าเกลียดนะท่านดูนะอย่างนี้นะ
แรงกัน โอ้โห
แล้วก็หลุบมือลง เนี่ยหนึ่งรอบนะฮะ หนึ่งรอบเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นหายใจจนลงมาเนี่ยห้านาที
อืม
แล้วท่านี้จะช่วยหายกรน เพราะว่าลิ้นไก่มันจะบริหารลิ้นไก่
นานไหมฮะอาจารย์กว่าจะรู้สึกเห็นเห็นเลยว่า
ค่ะ
ยี่สิบวันได้ไหม
อาการ
ยี่สิบวันก็จะเริ่มเริ่มหายกรนไป
ห้า ห้าห้า
โอ้โหคุณพินิจคุณพินิจยังดูอยู่นะคะ
ทำทำครั้งหนึ่งกี่รอบครับ
อะฮะ
ค่ะ
ทำทำ
เชิญไปธรรมศาสตร์นะ
วันละกี่รอบ
อาจารย์เหนื่อย
เวลารายการเราไม่ใช่ไม่ใช่เวลารายการมีหรือเปล่าจะได้พูดเรื่องอื่นต่อ
เอาอย่างนี้ เวลามันไม่มีคุณพินิจคะเอาอย่างนี้คุณพินิจได้หนังสือ
อ่
ไม่ใช่ครับ
แน่นอน
า
ฮะ
ไม่ถาม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งหนังสือไป
ถามว่าวันหนึ่งจะให้ทำกี่รอบนะ
อ๋อวันทำกี่รอบฮะอาจารย์
อ๋อวันหนึ่งทำกี่รอบ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าที่ ทำได้ให้เหงื่อออกเป็นหลัก
อื
ค่ะ
คุณทำอย่างเงี้ยไม่เกินห้ารอบ
มครับ
เหงื่อออกนะคะ
โอ้โหรอบเดียวก็แย่แล้วนะฮะ
เหงื่อต้องออกนี่ก็รู้สึกตุ่นนะตัว
ใช่ใช่ครั้งเดียวก็
ทำให้เหนื่อย
ห้ารอบเหงื่อออกก็พอละอืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะฮะสัปดาห์แรกของการฝึกเนี่ย เราอาจจะไม่ว่างบางวันก็ห้าครั้ง
ห้าวัน
เวลาไหนก็ได้เช้า สายบ่ายเย็นแล้วแต่เวลา
ค่ะ
ทานอาหารเสร็จไหวไหมอาจารย์ดูท่าทาง
ที่เราสะดวก สองชั่วโมงหลัง
สองชั่วโมงนะหลังอาหารนะอย่างน้อยนะฮะครับ
ค่ะ
นี่พออาการดีขึ้นก็ค่อยๆลดลง
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะกลับมาเปิดสายให้คุณผู้ชมได้ถามอาจารย์ตรงๆตรงนี้ต่อนะคะแล้วก็
ครับ
ครับ
ยังมีท่าอื่นๆอีกตอนนี้เดี๋ยวขอพักสักครู่เดียวก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ชอบท่า